ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กับคลิปสร้างเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ย ผมทิ้งแบบโคตรไกลเลย แต่ในวันนี้ผมจะมาสร้างเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งขอโทษด้วยที่ผมหายไปนาน เนื่องจากไม่มีปัญหาอะไรนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาทำคลิปกันต่อแล้วนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะมาทำนั่นก็คือคลิปสร้างเกมผีนะครับ ซึ่งคลิปสร้างเกมผีที่เราจะมาสร้างเนี่ย ก็จะเป็นเกมผีนั่น Backroom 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 ก็คือห้องที่เต็มที่ไกลยาวเหยียดและไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคือมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ Backroom แต่คนที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจเลย ส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็อย่าไปเข้าใจมันเลย โอเค มาพวกเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่องอั่งเปาอันปัน ลงไปกดแล้วกดก่อนที่คลิปจะเริ่มนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพราะคลิปนี้ผมทำนานมาก ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่ม โอเค เริ่มมานะครับผม ซึ่งผมเริ่มมานะ ผมก็ทำการวาง วาง แล้วก็วาง ใช่ วางเป็นสี่เหลี่ยมแล้วลองเล่น ว้าว สนุกมากเลย ว้าว ใช่ มันก็มีอยู่แค่นั้น โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ย ผมเนี่ยคิดว่าจะใส่ผีเข้ามาในเกมแล้ว คือเริ่มแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็เลยอ๋อว่าผมจะใส่หาโมเดลผีโง่ๆมาใส่ ไม่ใช่ เขาเรียกว่า เขาไม่ได้เรียกว่าก๊อป เขาเรียกว่านำโมเดลผู้อื่นมาใช้โดยเล่นได้รับอนุญาต โอเค มาต่อเลย เสร็จแล้วพอผมได้โมเดล เอาไอ้นี่ คนนี้มาแล้ว ผมก็เลยทำการลองแบบ อะไร ลองหมุนไปหมุนมา แล้วผมก็ลองใส่โมเดลของคนอื่นๆ แบบหาโมเดลอื่นมาลองดูด้วย แล้วผมก็ลองเทสของแต่ละคน เพราะว่าผมขี้เกียจเขียนสคริปต์นะครับ ผมเป็นคนสร้างเกมเก่ง ถ้าไม่รู้ว่าผมสร้างเกมอะไร ก็ลองดูในนี้ก็ได้ ในตัวละครผมเนี่ย ผมสร้างเกมมาแล้วหลายเกม ถ้าผมจะยกตัวอย่างตอนนี้ผมรู้สึกเมื่อยปาก เอาไปว่าผมก็หาโมเดลผีมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมเนี่ยเริ่มจะแบบไม่ไหวละ ไม่ไหว ผมก็เลยทำการ หาโมเดลจากทาง YouTube เอา และสรุปคือ fail เอาล่ะด้วยที่ว่าผมไม่อยากให้คลิปเสียเวลาผมก็เลยทำการ สร้าง map ก่อนละกันก่อนที่จะสร้างผี ซึ่ง map เนี่ยผมก็ทำการไป search หาใน Google ดู แล้วพบว่าด่านที่ผมจะสร้างเนี่ยคือด่าน Run for Your Life หรือถ้าจะเอาสั้นๆก็คือด่านหนีจากพวกเราผีต่างๆมากมาย ด่านที่ต้องวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งคือคนสงสัยว่า แล้วทำไมผมถึงแบบ ไม่สร้างด่าน Backroom ก่อนจะสร้างด่าน Run for Your Life ครับ เพราะว่าผมสร้างมาก่อนแล้ว แล้วเปิดภาพให้ดู โอเค เดี๋ยวผมจะไม่ spoil เกินไป เดี๋ยวผมขอทำ Run for Your Life เสร็จก่อน ผมจากดูภาพต่างๆ ผมก็เลยทำการเริ่มทำการเซตที Not bad เสร็จแล้วผมก็ทำการสร้างผีตัวใหม่ เสกผีตัวหนึ่งเข้ามา ซึ่งมันเป็น Nightbot ผีตนผี Smiler ครับ ซึ่งก็ไม่แย่นะ เสร็จแล้วผมก็ใส่ระบบวิ่ง แล้วก็ทำการวางสิ่งของต่างๆ ลงไปในด่าน ซึ่งเอาตรงบอกตรงๆนะไม่ง่ายเลยนะ แต่ละอย่างเนี่ย ผมมีการลองผิดลองถูกมั่ง ซึ่งผลปรากฏ ก็ไม่แย่ ซึ่งนี้จะนับว่าเป็น part 1นะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยว part 2ต่อกันนะครับ ซึ่งผมก็จะสร้างขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ซึ่งทุกคนสามารถคอมเมนต์เพื่อที่จะ ลงไอเดียหรือความคิดเห็นอื่นๆ มาเกี่ยวกับเกม Backrooms ที่ผมกำลังสร้างกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ